ใช่ค่ะคูปองอันนี้นำไปเป็นส่วนลดค่าอาหารเครื่องดื่มและก็ชุดได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับสวนด้านในตรงไหนก็ได้นะคะ รอบหน้ามาก็เอารูปมายืนยันเข้าฟรีได้ตลอดชีพเลยค่ะ
สี่ร้อย
มันเสียแค่ครั้งเดียวอะค่ะ
ครั้งเดียวมาแล้วถ้าถ่ายอีกถ้าปรับปรุงก็คงได้มาอีกอ่ะ
เดี๋ยวก็สิบคืออะไร
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
เจ็ดท่านนะคะ
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า อันนี้เลี่ยมไว้เลยเหรอ
คะ
อันนี้เลี่ยมไว้เอาเขาบอกเที่ยวหน้ามาค่อยเข้าไป
เอารูปมายืนยันนะคะ ใช่ค่ะ เอารูปมายืนยันก็เข้าฟรีได้ตลอด
รูปจะถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปตัวเองกับสวนนะคะ ถ่ายตรงไหนก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
เอาเหรอ
แล้วมาอีกรอบนึงก่อน
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
นะคะ
เอาวันนี้ครับ หลังจากไปไหว้พระมาแล้วก็มาต่อที่นะครับสวนวอนแดซองที่เมืองกาญนะครับ ก็ เราจะเข้ามาชมสวนเขาจัดสวนแบบเกาหลีข้างข้างในเป็นเกาหลีหมดเลย อาหารก็เป็นอาหารเกาหลีนะครับ เราจะเข้าไปดูสวนกัน ผู้ใหญ่เจ็ดสิบบาทตลอดชีพเขาบอกตลอดชีพครับถ่ายรูป กับสวนครั้งหนึ่งครั้งแรกครั้งต่อไปก็ตลอดชีพไปดูข้างในกัน โอ้ จัดสวนสวย ไปเลยไปนี่เลยไป ข้างในเป็นอาหารเกาหลีนะครับผมบอกเป็นเกาหลีจัดแต่งเป็นเกาหลีหมดเลย พันน้ำพองว่าจะมากินส้มตำตายเลยไม่ได้กินแต่ส้มตำนะกินอาหารเกาหลี <laughs> สวยครับสวยสวย อืม แจ๋วเลย สวยงามมาก ชมครับ อาณาจักร มี ข้างหลังเป็นภูเขานะครับ สวยเลย อันนี้ เรามาจะแดดนิดนึงแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่จะ มันจะได้บรรยากาศมากกว่านี้ มี มีหนูไหม ดูลง <laughs> สวน น่าจะมีมี ตามหลัง เออ
몇 분조차 참기 힘들어져 힘들어져. 내 쓰나름 속 네가 단맛이 돼줘. 이 커피 속 하얀 설탕처럼 널 삼키고 마구 휘젓고 싶어. 좀 가리지 마, 고개 숙이지 마. 봐도 봐도 다시 또 보고 싶거든. 이제
ไปทานอาหารกัน
เดี๋ยวเราไปทานอาหารเกาหลีกันครับ ข้างบน เดี๋ยวค่อยลงมาดู ให้ทั่วสวน โอเคครับ ไปเลยครับ
ขึ้นบันได
ถ่ายเป็นภาพนิ่งบ้างเถอะ
ป้าน่าจะไปเอา
ไปไป
เอ๊ะ
เข้าไป
นี่อยู่ข้างใน
อะไรลูก
เอามานั่งนี่เลย
เดี๋ยวฝั่งนู้นก็มีนี่
อืม
ขึ้นไป เดี๋ยวเดินไปเอาโทรศัพท์ขึ้นมา
แต่งสวย
อันนี้คืออะไรคะ อาหารเกาหลี
ๆ อันนี้คืออะไรนะ อูด้งอะไรนะ
อูด้งทะเล
อูด้งทะเล
อูด้งอันอันนี้อะไรครับ
ซุปอูด้งทะเล
อูด้งยากิ
แล้วของปุ้ยยกมาตรงนี้
ยากิโซบะเอาเนี่ย
ไปก่อนไหมกูว่าไปกินไอ้ไอ้สาวสุผัดหมี่เว้ยข้าง
เออใช่
พี่เบ้มันอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อูด้ง
ทะเล
แม่ชิมก่อน แม่ชิมก่อน
อ่ะแม่ชิมก่อนชิมแล้วว่าเป็นยังไง
ที่ว่าเพื่อนไปกินในจานได้แบบ
เขาเรียกผัดมักกะโรนีใช่ไหม
ไม่ต่าง
มักกะโรนี อูด้งอูด้งไม่ใช่มักกะโรนี
นั่นแหละกิน
นี่ไม่เอากันนะเป้ไม่เอา
แม่กับลุงตักกัน
แล้วครับครับ
แล้วป๋าตักเลย
กินอะไร ลองดู
อันนี้ของใครบ้างเนี่ย
อันนี้คือข้าวราดไก่
เออใช่
ข้าวราดไก่
ข้าวราดไก่ ข้าวราดไก่อะไรนะ กิกิอะไรนั่นน่ะ
ทะ
คาริยากิ
กินในหลวงไก่
นี่ของแม่ อันนี้ของ ป๋าหรือเปล่า
อูด้งทะเล
อันนี้ อะไรนะคะ
อูด้งทะเล
อูด้งทะเล เหมือนกันเหมือนกัน
อันนั้นปาล์ม อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
อูด้งทะเลโอเค